โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีก่อนเลยนะ ห่างหายไปนาน ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ ล่าสุดก็ปวดขาเดินไม่ได้อยู่ ที่ปวดก็มีอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดินไม่ได้ประมาณสามวัน นี่ก็ยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ ก็ไปฉีดยาแล้วโดนเจาะเลือดมาหนึ่งเข็ม แล้วก็ฉีดยาที่ก้นอีกหนึ่งเข็ม แล้วก็ได้ยามาประมาณสี่ห้าตัวได้ เขาเอาเลือดเอาเอาเอาเลือดไปตรวจอยู่ว่าเป็นเกาหรือเปล่า โอ้ชีวิตโคตรลำบากเลยนะ โอเคเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ก็จะมีสองอย่าง อย่างแรกก็จะมาเปิดกล่องของสั่งมานิดหน่อยเดี๋ยวนี้ของมันเยอะจัดแล้วก็อย่างที่สองก็จะมาใส่คันสตไอใส่ขาตั้ง ภาษาใต้เขาเรียก stand นะ ภาษาบ้านผมเขาเรียก stand เขาไม่เรียกขาตั้ง รถก็ยกล้อแล้วทำสีนิดหน่อยแล้ว รถมันเก่า โอเค งั้นเดี๋ยวมาดู ของในกล่องกันเลย อันนี้ก็แกะมาแล้วบางส่วน แกะดูบ้างแล้ว ก็จะเป็นนี่เลยคันสตาร์ทก้างปลานะคันสตาร์ทคันสตาร์ทอันนี้จะเป็นของมือสองนะ ของมือสองของมือสองมันไม่ใช่ไม่ใช่ของแท้หรอกครับ มันเป็นของของเทียบแต่ว่าเป็นเกรดที่ดีดีหน่อยนึงนะ มันจะมีรายละเอียดมี detail สวยงามเลยนะ สั่งมาสองอัน ไม่ได้เอามาใช้หรอก เอาเอาเอามาสะสม เอามาแขวนเห็นมันน่ารักดี อันนี้ตัวตัวแรกตัวตัวนี้ มันเป็นงานงานเทียบพันกว่าบาทมั้ง แต่ว่าผมได้มือสองมาในราคาห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะ นี่ตัวแรก โอเค แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้มาจาก มาจากร้านดังเลยอะเดี๋ยวมีดแป๊บนึง มาจากร้านดัง แถวนนทบุรี แถวนนทบุรี ซอยเรวดี หกสิบสามไหม ถ้าผิดขออภัยด้วย ผมดูเขาบ่อย เมื่อกี้เป็นงานเท่าไหร่ งานมือสองห้าร้อยใช่ไหม อันนี้มาดู โอ้ สติกเกอร์ B Racing นี่ร้านนี้เลย ร้านนี้ก็ชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังอยู่เหมือนกัน ที่สั่งของเขาไม่อยากอยากได้สติกเกอร์ ก็จะเป็นนี่ นี่คือของ ผมมือหนึ่งเลยนะ คิตาโกะคิตาโกะงาน งานเทียมงานเทียม งานค่อนข้าง คือถ้าถามว่าของแท้ของเทียมคิดยังไงสำหรับผมผมผมทุกคนเลยครับอยากจะได้งานแท้งานที่ดีที่สุดแต่ว่าบางครั้งบางทีราคามัน ราคามันสูงแล้ว เราแบบเราก็อยากได้ด้วยไง ก็เลยเอาไอ้พวกนี้มาแทนความรู้สึกไปก่อน มันก็ได้แหละมันก็ ไม่ถึงกับน่าเกลียด ไอ้ตัวนี้ก็สามร้อยสามร้อยรวมรวมรวมส่งนะไม่ไม่ได้มีรายละเอียดไม่มีดีเทลอะไรมาก นะไม่ได้มีอะไรมาก นี่มือหนึ่งสามร้อยนะ นี่มือสองห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบมือหนึ่งกับมือสอง อันนี้ผ่านการใช้ใช้งานมาแล้ว นะดูข้างหลัง โอเค จบไปเรื่องนี้ นี่ก็จะไป ใส่สแตนนะหรือขาตั้งข้าง ใส่อันนี้มันเป็นของยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด Dio นะ โอเคเดี๋ยวไป ไปติดตั้งกันเลย เห็นไหม เนี่ยเพิ่งทำทำสีมาเมื่อกี้ รถก็ยังไม่สวยนะครับยัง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 ไม่ได้เก็บอะไรเลย ของมาครบหมดแล้วรอชุดสีอยู่อยู่อย่างเดียว นี่ก็จะใส่ตรงนี้เลย โอเคมาลองใส่กันดู แล้วระบบการล็อกมันมัน มันใช้แบบหนีบหนีบเอา เห็นไหม แบบหนีบอันนี้อยู่ข้างบนนี้อยู่อยู่ข้างล่างแล้วหนีบ ใต้ถังน้ำมัน ลองดู เมื่อกี้ก็พาพาไปซัดมาแล้วเมื่อกี้ มันต้อง โอเคติดแล้วหนึ่งตัว มันลำบากนะผมถึงต้องเอารถมายกล้อไว้อย่างนี้ไง โอเคน็อตเข้าไปแล้วหนึ่งตัว มันมันไม่ยากนะแต่มันก็ไม่ง่ายด้วย ก็จะมีตัวเมียหนึ่งตัว มันเป็นใช้ระมันมันไม่ได้อยู่มันอยู่ข้างๆถังนะแต่มันไม่เชิง ไม่เชิงว่าอยู่ใต้ใต้ใต้ถัง มันอยู่ไอ้ที่อะไร แท่นเครื่อง อยู่ใต้แท่นเครื่องเลย โอเคแป๊บนึงเห็นไหม มันใช้เป็นระบบประมาณว่าหนีบ กลัวมันจะร่วงใส่ นี่ถ้าร่วงใส่นี่ฮาเลยนะ โอเค เอาแบบคร่าวๆร้อนมากเลยที่นี่ โอเคไม่ชนนะ โอเคเดี๋ยวเอาลงตั้งตั้งให้ดี ร้อนมาก เมื่อกี้ก็เอา เอาไปซัดมาแล้วเมื่อกี้ มองเห็นไหม ตั้งกล้องแป๊บนึงโอเค เมื่อกี้ก็ใส่ง่ายๆนะแป๊บเดียวสองนาทีประมาณสองนาทีได้ นี่นะการตั้งก็ เห็นไหมทรงการตั้ง ขาตั้งข้าง คันนี้ก็เพิ่งประกอบเครื่องเสร็จไปวันก่อนเพิ่งเพิ่งเพิ่งประกอบเครื่องเสร็จไป นี่ก็ใส่น็อตสองตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้ว คันนี้เดี๋ยวรอชุดสีล้อ ล้อปั๊มเบรกโช้คหน้าโช้คหน้ามีมีมีครบทุกอย่างรอรอชุดสีของของเพื่อนอยู่ ข้างหลังก็จะมีโครงอีก อันนั้นหนึ่งโครงแล้วก็ตรงนี้หนึ่งโครง อารมณ์อะไรรถป๊อปยังจะมีอยู่ข้างหลังอีก โอเค นี่ก็ นะ ถือว่าใช้ได้ไม่ล้มนะ นั่นแหละเมื่อกี้ก็พาไปลองซัดดูแล้วเมื่อกี้ก็ ระดับหนึ่งไม่ถึงกับ แรงมาก ก็พอขับได้ โอเคเดี๋ยว ร้อนเหลือเกิน โอเควันนี้ก็ มาเร็วไปเร็วไม่มีอะไรเยอะวันนี้ อืม ก็ หาซื้อลองมามาใช้ดู มันก็ก็เท่ดีนะพูดถึง แต่งานก๊อปก็คืองานก๊อปครับจะเอาอะไรให้มันดีไม่ได้เห็นไหม แป๊บเดียวก็ถลอกเลยเห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นลูกปืนข้างในดีดอยู่ นะ แป๊บเดียวเป็นรอยแล้ว โอเค สองตัว ลองดูครับ ก็หมดแล้ววันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยววันหน้า วันหน้าสั่งอะไรมาเพิ่มก็เดี๋ยวจะมา มาโชว์กันใหม่ก็ ไม่ได้เป็นช่างหรือ เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับก็ บางคนคอมเมนต์เข้ามาถามก็บางทีรู้ก็ตอบไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว รอดูคันนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าคันนี้ทำเองหมดเลย ทำเองทุกทุกอย่างก็มี มี ล้อวันก่อนก็รีวิวไปแล้วนะ ก็มีพวกอารมณ์อะไรอะไรพวกนี้พวกปั๊มเบรก มี ประกับ คันเร่งมี สายเบรกไปสายคันเร่งมีครบหมดแล้ว ล้อก็ ล้อก็มีแล้ว รอของครบแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะจะแปลงร่างทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้ามีอะไรอีกก็เดี๋ยวจะมา มาอวดกันมาโชว์กันนะครับ มาแบ่งปัน ความคิด โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันร้อนมากเลยไม่ไหวสงสัยเย็นนี้ฝนน่าจะตกโอเคครับ <coughs> สวัสดีครับผม